ข้างหน้านะก็จะเป็นทางไปบ้านแก้งนะโคกสว่างนะครับ วัดถ้ำแสงเพชรนะครับแสงยอดธรรมอ่ะก็จะมีนาผาใบเนาะ อันนี้เป็นอบต ท่าสีดานะครับเนาะ อันนี้ วัดถ้ำบุตรราชนะ อ่ะก็จะมองเห็น กุฏินะครับเนาะ หน้าผาวัดถ้ำบุตรราชวัดถ้ำสามัคคีธรรม ก็จะมีทางเดินบนเขานะแล้วก็มีหน้าผา เดินมาตรงนี้นะเดินไปจนถึงวัดถ้ำแสงยอดธรรมนะ นะครับเนาะสำหรับเขตอำเภอหนองพอกตำบลท่าสีดาแล้วก็เขตตำบลโคกสว่างนะครับบ้านเกี้ยงแล้วก็บ้านท่าสีดาเนาะ ถ้ำบุตรราชนะผมก็เคยมาถ่ายทำแล้วนะแล้วก็ ถ้ำแสงยอดธรรมนะหรือว่าถ้ำแสงเพชรอันนี้เส้นไปบ้านแก้งไป ปูนคราชวิปักรูนะครับเนาะ ไป เขตอำเภอหนองพอกไปบ้านเหล่าขมันนะครับ อ่ะโอเคครับ บรรยากาศขี่รถนะครับเนาะ เส้นนี้ก็จะไปที่ถ้ำบาทเนาะ ก็จะมีสำนักสงฆ์ภูพังคีรีเขตตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวัดถ้ำแสงยอดธรรมวัดภูพังคีรีเขตแล้วก็วัดถ้ำบาทนะครับเนาะข้างหน้าเนาะ ตำบลโคกสว่างนะครับบ้านแก้งนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะขึ้นอ่า ตำบลรอบเมืองนะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเนาะ ก็ผมมาเส้นทางบันแก้งนะครับเนาะ บันแก้งโคกสว่างนะครับ ก็จะมาได้หลายทางนะ บรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะ ภูเขาล้อมรอบนะครับเนาะ เส้นทางมาก็จะเป็นคอนกรีตเป็นลาดยางนะแต่ก่อนเป็นลูกรังนะไม่มี ถนนลาดยางนะ น่าจะเพิ่งมีนะผมมาปีกายแล้วแล้วครับไม่มีนะ เนี่ยเพิ่งจะลาดยาง อ่ะต่อไปก็จะเป็นลูกรังนะครับเนาะไปถ้ำบาทเนาะ อ่ะรอบๆวัดถ้ำบาทนะครับเนาะ กำลังสร้างทางใหม่เนาะ เข้าไปตรงนี้นะครับเนาะ ก็วัดถ้ำบาทหมู่ที่สี่ตำบลรอบเมืองหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องหินแตกนะ เป็นร่องหินแตกลงไปเนาะ บูชาพระอุปคุต เป็นหน้าผาเนาะ ฝั่งโน้นฮะ ตำบลโคกสว่าง ฝั่งนี้ก็บ้านแก้งนะ แล้วก็ภูเขาฝั่งนู้นนะเป็น ภูกระโจมนะครับภูแผงมาเนาะ เขตยโสธรนะครับ อันนี้ภูมุก ภูประมุก เขตอำเภอเลิงนกทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะ บ่อน้ำเกิดขึ้นเองเป็นแอ่งหินนะครับเกิดขึ้นตามธรรมชาติ นะครับ อันนี้ทางลง อันนี้เจ้าแม่กวนอิมก็จะชำรุดแล้วนะครับ ทางลงไปถ้ำบาทเนาะ ก็จะมีนะครับโขดหินใหญ่เนาะ ก็เป็นที่มาของถ้ำบาทนะ จะมีพระธุดงค์พระภิกษุสงฆ์ ธุดงค์ผ่านมานะครับมานั่งปรากฏวิปัสสนา ผ่านมาที่ภูเขาลูกนี้ภูโจดนะครับ อาจจะมีบาทเก่าทิ้งไว้นะชาวบ้านมาเห็น เป็นง้ำผาตามถ้ำก็เรียกว่า ถ้ำบาทนะเป็นที่มานะครับเนาะเป็นถ้ำบาทเนาะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ตัวนี้เป็นโขดหินที่ผมเดินลงมาเนาะ ข้างล่างก็จะเป็น ทางที่ผมขี่รถขึ้นมาเนาะ ก็จะมาได้สองทางสามทางนะผมมาทางบ้านแก้งเนาะ อันนี้ก็จะมีคนนำไม้มาค้ำไว้นะครับเนาะ ก็เป็นถ้ำไม่ใหญ่นะถ้ำบาทนะครับเนาะ ก็มาจุดธูปค้าขายขอโชคขอลาภขอยศค้าขาย นะครับมีคำกล่าวนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับเนาะ เป็นหน้าผา ทางนี้ก็จะเป็นทางทางน้ำไหลเข้าไปเนี่ย นะครับเป็น รูถ้ำปล่องเล็กๆเป็นร่องหินแตกเนาะ มีดอกไม้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะ ก็จะเป็นถ้ำไม่ใหญ่นะ นะครับถ้ำเล็กๆเนาะ ผมจุดธูปไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับเนาะ ก็จะเป็นถ้ำไม่ใหญ่นะถ้ำบาทนะครับเนาะ ก็จะมืดหน่อยนะไม่ได้เปิดไฟนะก็จะมีที่เปิดไฟด้วยนะครับเนาะ ตรงนู้นก็จะมีบาตรตั้งไว้นะ ก็เป็นสถานที่ จำศีลภาวนาวิปัสสนาของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาเนาะครูบาอาจารย์ที่ผ่านมา ที่ภูโจดแห่งนี้ นะครับ ก็มาปรากฏ เป็นถ้ำเล็กๆเนาะก็จะร้อนหน่อยนะ ก็จะเป็นถ้ำน้ำซึมนะครับเป็นประเภทภูเขาหินทรายเนาะ เป็นถ้ำไม่ใหญ่นะครับเนาะก็จะมีค้างคาว ทางภาคอีสานเรียกว่าอีเกียเนาะ ปากถ้ำเข้ามานะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับถ้ำบาทนะครับตำบลรอบเมืองหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ บริเวณนะครับรอบๆภูโจดเนาะ ที่ วัดถ้ำบาตรนะครับรอบเมืองเนาะ ฝั่งนู้นก็จะไปเขื่อนเขื่อนบางนอน อ่างเก็บน้ำบางนองนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ถ้ำโซดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดผาน้ำทิพย์ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาเขตตำบลโคกสว่าง บ้านโนนเม็กก็อยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะเป็นบ้านเหล่าขุมมันลงมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นภูประมุกนะครับ เป็นบ้านน้องหินนะครับแต่ภูเขาเป็นเขตยโสธรนะครับเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนู่นไกลๆภูกระโจม แล้วก็ภูผาทองภูผาน้อยภูผาขาว ภูอีด่างภูจ้อก้อภูทางเกวียนนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขต ตำบลโคกสว่างแล้วก็ ขึ้นไปทางตำบลท่าสีดาหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับก็จะเป็น ข้ามเขาตรงนี้ไปก็นะครับเป็นวัด ถ้ำบุตรราชนะครับวัดถ้ำสามัคคีธรรมแล้วก็วัดถ้ำแสงยธรรมถ้ำแสงเพชร ภูเขาลูกนี้ก็จะเป็นมีวัดนะ วัดภูคังคีรีเขตเนาะ สำนักสงฆ์นะครับ ผมมายืนบนโขดหินนะครับเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะครับที่ ถ้ำบาตรภูโจดของเรานะครับเนาะ ที่ ตอนนี้ขึ้นรอบเมืองนะ ฝั่งนู้นเป็นบ้านแก้งนะขึ้นตำบลโคกสว่างหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม